สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงแรม Richman Resort Hotel หาดใหญ่ค่ะ ในตำแหน่ง Management and Purchasing ค่ะ แล้วก็ Procurement แล้วก็ including HR ไปในตัวด้วย ก็เป็นโรงแรมเปิดใหม่ในหาดใหญ่ แล้วก็โดย routine เนี่ยเอิญสมัครเข้าไปในตำแหน่งแอดมินใช่ไหมคะ คือประสานงาน เอิญอยู่ตั้งแต่ใน part construction จนตอนนี้โรงแรมมัน operate ไปแล้ว ต้องคอยดูว่าลูกค้าต้องการอะไร ปัญหาเฉพาะหน้าคืออะไร และเราต้องใช้วัตถุดิบหรือ material อะไรที่แบบมา support ทำให้การ operation มัน flow อะค่ะ ใช่ก็ค่อนข้างปวดหัวนิดนึง แบบความเป็นจริงกับหน้างาน มันไม่เหมือนกัน แล้วก็เหมือนตอนนี้เนี่ยเอิญก็กำลังจะลาออกเพราะว่าเอิญได้เซ็น LOA กับ แอร์เอเชียไปแล้ว
Congratulations.
แต่แบบความยากและความท้าทายมันอยู่ที่ว่าเออเรียนไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็อ่านหนังสือไปด้วย คือแบบมันต้อง manage เวลาให้ดีๆอะค่ะ แบบมันมีช่วงที่ท้อท้อมากๆเลย แต่เอิญมีความคิดที่ว่าเหมือนแม่เอิญเสียเงินแล้วใช่ไหมเอิญก็ควรแบบเฮ้ยทำให้มันคุ้มค่าค่ะ เหมือนเขาก็เหมือนไม่ใช่ไม่สนับสนุนแต่ห่วงเรื่องสุขภาพแล้วก็กลัวเราเหนื่อย แต่เอิญก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า มันสามารถทำให้เป็นจริงได้นะ เอิญก็เลยลองตระเวนสอบสนามแรกที่เอิญเคยสอบก็คือกาตาร์กระบี่เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็แบบสอบแบบไม่รู้อะไรเลยค่ะจนเอิญแบบเออ fail ก็หยุดไปเลยยาวๆ จนมาเจอโซเดียซึ่งเป็นเพื่อนเอิญเฮ้ยอยากจะลุยอีกรอบกาตาร์ก็เลยถามโซเดียว่ามีที่ไหนบ้างที่แบบสอบ ก็ได้มาเจอพี่โนรา อะไรที่คิดว่ามั่นใจอะค่ะ ผิดหมดเลย
อย่างเช่น
ใช่
ในบอกเพื่อนดิ
ฉันว่าปัญหาของฉันมันไม่ใช่อยู่ที่การคุยนะ มันอยู่ที่บุคลิก เออ ก็มันใช่จริงๆอะ จริง ก็มันใช่จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรที่คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะค่ะ เฮ้ย การพูดเราอาจจะพูดเคลียร์นะ แต่ความคิดเขามันเคลียร์แค่เราแต่มันไม่ได้เคลียร์กับเขาอะค่ะเหมือนพูดยังไงให้เหมือนกระชับรัดกุมอะไรประมาณนี้ จนโอเคก็พักกาตาร์แล้วค่ะ ไม่เอาแล้ว ใช่จนแบบท้อแล้ว แล้วก็แบบก็ลองมาดูแอร์เอเชียปีนังใกล้ๆ walk in ไปแบบไม่รู้อะไรเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปห้อง interview ก็ตรวจเอกสารให้เอื้อมแตะก็ 212 โอเคก็เอื้อมผ่านค่ะ ที่นู่นมันจะเป็น process เอื้อมแตะสนามแรก ตรวจเอกสาร แล้วก็รอคิวสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์อะค่ะ รอบแรกจะเป็นแบบกรรมการ 2 คนต่อ candidate 6 คนก็คือกรรมการ 1 คนต่อ 3 คนใช่ไหม ให้เราแนะนำตัว แล้วก็ขอดูแขนค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คลิกดูอย่างนี้ แล้วเขาก็จะมีคนมาบอกว่า โอเค รอเมลภาย2อาทิตย์นะ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ โอเคสรุปก็ไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ได้ fail อะไรมากก็เหมือนทำใจ เพราะแบบเฮ้ยมันก็รอด้วยความหวังอะค่ะ จนที่แบบก็กลับมานอนที่บ้านแบบนอนโทษนะคะนอนโง่ๆกำลังจะตื่นไปทำงาน เฮ้ยแอร์เอเชียรอบ KL เปิด ก็ลองยื่นไปอีกรอบ คือ register ล่วงหน้าค่ะ แต่มันเป็น walk in แล้วทีนี้ก็ขับรถเองจากหาดใหญ่ไป KL ไกลมากแบบ กะว่าไปเที่ยวด้วย
อืม
แล้วก็ไปลองก็คือเราเรียนมายังไงคือมันจะเป็นแบบให้แต่งแบบออฟฟิศ attire อะค่ะก็คือชุดออฟฟิศสาวออฟฟิศปกติแต่ด้วยความที่แบบฉันเรียนมาแบบเนี้ยฉันเรียนแบบใส่สูทอะไรมาอย่างเงี้ยก็ไปทั้งแบบนั้นเลยค่ะแต่เหมือนจากรอบแรกมวยกล้วยใช่ไหมก็ไม่กล้วยแล้วก็ไปหน้าแบบนี้ละค่ะ
เอาไปปล่อยผมใช่ไหม
ใช่ปล่อยผมใส่คอนแทคเลนส์ต่อขนตาอะไรได้
อ่า
อ๋อมันเอเชียไง
ใช่
you ไม่ใช่มวย
ดีนะ
ใช่
อะไรไงเออ
สบาย
เนี่ยคือไปแบบนี้แหละแล้วก็ใส่ชุดสูทก็สูทเหมือนเดิมเลยที่ตัดมาหลังจากนั้นไปถึงก็เอื้อมแตะเหมือนเดิมอ๋อเดี๋ยวขอข้ามนิดนึงก่อนเอื้อมแตะใช่ไหมก็ด้วยความเราใส่ชุดเป็นสูทใช่ไหมแบบคนที่นู่นก็คือจะแบบสาวออฟฟิศปกติก็มีคนทัก I remember you last time in Penang เขาจำเราได้ประมาณเกือบ2-3คนอาจจะเพราะว่าเรา outstanding อะเราใส่สูทอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนที่เหลือก็คือแต่งตัวแบบธรรมดาอะไรเงี้ย
โอ้ยชุดเหรอ
อ่า
คุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยสักพักโอเคเดี๋ยวเจอกันด้านในนะแล้วก็เขาก็จะแบบแบ่งเป็น10คนให้ไปเอื้อมแตะคนผ่านก็เลี้ยวขวาคนไม่ผ่านก็เลี้ยวซ้ายออกกลับบ้านไปเลย
โอ้ my god
ก็คือด่านแรกคือเอื้อมแตะก็คือตกไปเลยพอเอื้อมแตะเสร็จปุ๊บก็รับบัตรคิวเหมือนเดิมเพราะเรา register ไปล่วงหน้าแล้วค่ะมีชื่ออยู่ใน list แล้วแล้วก็รอสัมภาษณ์ทีนี้รอบนี้อะค่ะกรรมการมี4คนก็คือ1ต่อ1เลยค่ะ candidate 1คนเอิญก็ได้ไปกรรมการอีกคนนึง เอิญก็ไปถึง Hi how are you แบบฉันมาจากไทยนะฉันชื่อนี้นะ shake hand อะไรที่เรียนมาแบบนั่งแบบกระเป๋าวางอย่างนี้ยิ้มแบบโอเคแบบทำทุกอย่างให้ normal ที่สุดเพราะเอ้ยก่อนจะนั่งอ่ะแบบยืนแป๊บนึงนะแบบมาเช็คหน่อยซิเขาก็จะให้แบบตรวจแขนอย่างนี้ใช่ไหมคือเสื้อมันประมาณนี้ค่ะตรวจแขนอย่างนี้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 แล้วก็อย่างนี้
โห
ใช่แล้วก็เขาให้แบบให้เอิญ turn around ด้วยรอบนึงแล้วก็แบบรวบหันหลังแล้วก็ดูตรงนี้อ่ะ
อ่าใต้คอ
ใช่ แล้วก็โอเคเสร็จโอเคแล้วเขาก็ถามเขาก็ดูเรซูเม่เอิญแล้วก็ชวนเขาคุยพลางๆระหว่างดูเรซูเม่ว่าเอ้ยเป็นไงบ้างวันนี้แบบฉันขับรถมาจากไทยนะแบบคุณชื่ออะไรอะไรเขาชื่อไซนับเอิญจำได้เลยจำได้จนถึงทุกวันนี้ก็เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบพยายามคุยให้มัน relax ที่สุดอะแล้วเขาก็ถามเอิญว่า what is your previous job เอิญก็บอกเอิญก่อนหน้านี้เอิญทำงานอยู่ที่ Top Glove เพราะมันไม่ใช่ currently เพราะตอนนี้เอิญอยู่ที่ Richman
อืม
ก็ตอบไปแค่คำถามเดียวแล้วเขาก็โอเคแล้วด้วยความที่เอิญแว็กหน้าผากใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าเขาก็มองหน้าเอิญนี้เออไปทำอะไรกับผมมาหรือเปล่าเออบอก no this is my real hair อะไรแบบเนี้ยเขารู้ว่าเออใส่วิกเพราะว่าพอแว็กอะไรผมมันจะแบบเป็นกรอบหน้าชัดใช่ปะ
อ่า
เออเหรอเขาโอเคแล้วหลังจากนั้นเขาก็มันจะมี passage อะค่ะสอง passage ให้เขาก็เชิญกระดาษมาให้เอิญอ่านบอกว่าอ่าน passage แรกนะอ่านให้ฉันฟังหน่อยเอิญก็อ่านให้เขาฟังแล้วเขาก็โอเค แล้วเขาก็เดี๋ยวไปนั่งรอตรงนู้นนะแล้วก็ลุกแบบให้ดูดีใช่ไหมเพราะแบบพยายามแบบกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
ก็ลุกไปอ๋อแต่ตอนตรวจร่างกายเขาก็จะมองก้มดูขาหน่อยนะแล้วเขาก็จะแบบดูผิวหน้าไปในตัวด้วยอะค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเขาก็จะไปให้ไปนั่งรอเราก็นั่งรอเราคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็คุยไปเรื่อยๆพอหลังจากคุยเสร็จก็จะมีกรรมการอีกคนนึงเหมือนเขารู้ว่าหนูเป็นคนไทยก็แบบ Are you from Thailand แบบใช่ฉันก็คุยภาษาไทยคือคุยกับทุกคนแบบใครถามก็คือคุยอะค่ะแล้วก็ชวนเพื่อนคุยบ้างแล้วเขาก็ยื่นกระดาษมาให้แผ่นหนึ่งโอเค English test นะแล้วเขาก็ให้สแกน เราก็ทำ English test ค่ะ ก็ 25 ข้อไม่ยาก มันจะเป็นแบบเกี่ยวกับ grammar แล้วก็แบบ dialogue ที่แบบเวลาแบบอยู่บนเครื่องอะไรแบบนี้ เสร็จเราก็รอนั่งเฉยๆรอแล้วก็จะมีอีกโต๊ะหนึ่งคือเขาก็จะเรียกให้แบบเอิญก็ตรวจเอกสาร พอตรวจเอกสารเสร็จก็คือหูดับแล้วค่ะ ตอนนั้นคือแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาพูดเยอะมากแบบกูได้หรือไม่ได้ว่าแบบสุดท้ายว่ากูได้หรือไม่ได้วะก็ไม่คิดอะไรเลย เขาบอกให้รอเมลใช่ไหมเอิญถามประโยคสุดท้ายเขาว่าใช่โอเคเอิญก็กลับบ้าน คนก็ถามว่าเอิญได้ไหมก็บอกเอิญก็ไม่รู้จะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย แล้วก็กลับมาบ้านให้มันครบ3 อาทิตย์แล้วว่ะหนูไปดูดวงหนูจะได้ไหมวะเขาว่าเออก็มีแนวโน้มจะได้แบบให้รออีกนิดนึงอย่าใจร้อน โอเค ก็ไม่ก็เชื่อดวงแต่ว่าเอาวะได้ก็คือได้คือทำใจแล้วจนสุดท้ายเอิญก็ไม่ได้รับเมล แต่ไม่รู้อะไรทำให้เอิญคิดว่าโหลด WhatsApp ทิ้งไว้ดีกว่าในโทรศัพท์เพราะว่ามาเลเขาชอบใช้ WhatsApp ใช่ไหมก็โหลดทิ้งไว้เอิญก็ทำงานปกติ ตอนเย็นเอิญก็คุยงาน แล้วก็อยู่ๆในโทรศัพท์ WhatsApp มันมีคนดึง add เราเข้าไปอะค่ะในกลุ่ม New Submission ว่ะแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วก็มีคนมาอธิบายว่า เดี๋ยวเขาจะส่ง letter of agreement มาให้นะ โอเค เอิญก็เซ็นเซ็นเซ็นไป เอ้ยก็รอรอก่อน แล้วเขาก็ส่ง letter มาให้เซ็นค่ะ ก็ได้เพิ่งได้เซ็นไป อาทิตย์กว่าๆก็เดี๋ยวรอ medical check ใช่ แค่นี้
รอดูเก่ง